لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت.
ครับก็กลับมาพบกับรายการโต๊ะความโต๊ะครูในช่วงที่2นะครับเมื่อกี้ก็เกริ่นๆไปแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน อันนี้มันมีอยู่ก็เขาก็ชอบมาถามนะ
อืม
คนที่ดูยาตีม ถามเรื่องที่ดินที่บอกนะ เวลาเราเช่าที่ดินอาจารย์
อืมอืม
เช่าที่ดินเพื่อทำบ่อปลาทำอะไรเงี้ยนะ
โอเคผมเข้าใจละ ผมเห็นที่ดินเปล่า
อืม
แล้วผมก็บอกเลยผมเช่าแปลงเนี่ย10 ไร่
อืม
ตอนแรกไอ้คนนั้นก็งงเลยที่กูอยู่ในป่าซะลึกเลยลึกเลยมันมีคนมาเช่าถ้าอยู่หน้าถนนเนี่ยยังพอเป็นไปได้นี่มันอยู่ในลึกเข้าไปในหลืบเลยแต่ก็ยังมาเช่า
อ่า อืม อืม
ก็เลยได้ตังค์ไงก็เลยให้เช่าไป ปรากฏเช่าไปเช่ามา <laughs> อยู่ดีมีบ่อเป็นบ่อเฉยเลย
คือเดิมไม่มีบ่อ
ไม่มีที่
อืม
ปกติ
อืม
ผ่านไป5 ปี6 ปีเข้าไปดูโอ้โหนี่มันนึกว่าอุกกาบาตมาตก
แล้วมันเอา มันขุดบ่อ
เอาขุดบ่อแล้วขุดหน้าดินไปขาย
ไอ้ตรงเนี้ย
เออยังไง
เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกา
น่า
คือบางคนอาจจะงงว่าเอางี้ กลับไปที่ลักทรัพย์ก่อน
ลักทรัพย์
ข้อหาลักทรัพย์เนี่ยแน่นอนการลักทรัพย์เนี่ยคนที่ลักอ่ะหมายถึงไอ้โจรอ่ะ
เออ
หรือจะวิ่งราวทรัพย์อะไรก็แล้วแต่
ครับผม
มันจะต้องมีการครอบครองทรัพย์ การพาทรัพย์ไปอ่ะ
ทรัพย์อยู่กับตัวเหมื
มันจะต้องพาทรัพย์ไปอ่ะ
อนมีนี่ใช่ไหมเหมือนมีอะไรเขาเรียกอะไร
มีการหยิบถือ
ถือแล้วก็ไอ้ของเนี่ยเขาเรียกของกลางใช่ไหมมีของกลาง
ของกลางพวกเนี้ยมันเป็นสังหาริมทรัพย์ เพราะมันพาไปได้เคลื่อนย้ายได้นะกระชากได้พาไปได้
อืม อืม เจอเขาเรียกคาหนังคาเขาของกลางอยู่กับตัวนี่ปฏิเสธไม่ออก
ทีนี้ เห็นไหมมันเป็นสังหาริมทรัพย์ทีนี้ก็กลับมาสู่ที่บอกว่าที่ดินมันคืออสังหาริมทรัพย์ไปเช่าที่ดินแล้วขโมยดินไปขายเฮ้ยแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอขโมยอสังหาริมทรัพย์
อืม เออ เออ ใช่ ที่ดินมันขโมยที่ไหนมันก็ต้องอยู่เท่าเดิม
ที่ดินมันขโมยไม่ได้
อืม
ท่านผู้ชมจำไว้นะ ที่ดินมันขโมยไม่ได้
ถูก
เพราะมันไม่สามารถถือพาไปได้
แผ่นดินมันอยู่กับที่
อุ้มที่ดินสัก100 ไร่
ไม่ได้
ไม่ได้
อยู่ดีเฮ้ยซื้อไว้ที่ดินที่ดินหายไม่มีหรอก
แต่ดินในที่ดิน
<laughs> ตัวดิน
นะ ตัวดินเนี่ย ถ้าถูกขุดออกไปขายเนี่ยจริงอยู่แหละมันเดิมมันเป็นส่วนควบกับที่ดินที่บอกนึกออกไหมแต่ถ้ามุดทำสัญญาเช่าที่ดินแต่
กับพื้นดิน พื้นดิน
อิบอุบอิบตอนเจ้าของเผลอขุดหน้าดินไปขายถือว่าทรัพย์ที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ตอนที่คุณขุดเนี่ยมันกลายเป็นสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เพราะนั้นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยสามารถถูกลักได้
อื
เพราะนั้นการขุดหน้าดินไปขายเนี่ยถือว่าเป็นการลักทรัพย์ก็จะผิดลักทรัพย์
แสดงว่าแม้ว่าคุณจะไปเช่าที่ดินคุณจะมาอ้างมันไม่ได้ว่าเฮ้ยผมเช่าไงผมมีสิทธิ์ที่จะขุดหน้าดินไปขาย
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆในหลักการเช่าของอิสลามก็คือว่าต้องระบุจุดประสงค์ครับทนาย
ใช่ใช่จะทำสวนทำไร่อะไรก็ว่าไป
ใช่ถ้าจุดประสงค์ฮาลาลเช่าได้แต่ถ้าจุดประสงค์ไม่ฮาลาลเช่าไม่ได้
คือไอ้อย่างเงี้ย ก็น่าจะเช่าทำสวน แต่ว่าแค่ว่าเช่ากันมานานก็นึกว่าเป็นของตัวเอง
อืม อืม แล้วก็
เอาไปซะเลยเอาไปซะเลย
อย่างนี้จะขุดบ่อก็ไม่ได้สิ
ก็ต้องตกลงก็ต้องคุยกับเจ้าของ
สมมุติจะทำสวนแต่ว่าอยากจะทำสวนอาหารนี่แหละ
อาจว่าถ้าขุดบ่อก็ต้องเอาดินมากองไว้ในที่เขาหรือก็ขายก็ได้เงินมาก็ให้เจ้าของไป
อ๋อ โอเคก็หมายสมมติคุณตกลงว่าผมจะทำสวนอาหารแต่สวนอาหารเนี่ย
ต้องมีบ่อ
มันจะมีบ่อไว้เป็นบึงกลางเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมขุดนะแต่ว่าดินที่ผมได้เนี่ยผมไว้ในที่นั่นแหละ
ทำเป็นเนินให้คนไปอะไรก็ว่าไปถ่ายรูป
ทำเป็นเนินไปอยู่รอบนี่แหละ อันที่สอง หรือผมไม่รู้จะเอาดินไปไว้ไหนเพราะไปทำไปกองเอาไว้มันก็เสียพื้นที่เกะกะผม
เกะกะ
ให้สตางค์ค่าดิน
ขาย อย่างนั้นก็ได้
อย่างนี้ก็ได้
ก็เอาไปขายสมมติว่าขายได้100,000สมมติก็เจ้าของ
ก็เอาตังค์ไป
ผู้ให้เช่าก็เอาตังไป
เจ้าของที่ดินเนี่ยเอาตังค์ไป
เจ้าของที่ดินตัวจริงก็เอาตังไป
โอเค แต่ถ้าเขาบอกไม่ยอม
ไม่ยอมก็ไปลักทรัพย์
ก็แสดงว่าต่อให้เช่าแต่ก็เราขุดไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้อยู่ดีไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ทำอยู่ละ
เอามาอีกคำหนึ่งไหมเดี๋ยวเอาสั้นๆก่อน
ที่งอก
ที่ดินที่งอกไปแล้ว <coughs> ที่งอกอย่างที่บอกคือใครเป็นเจ้าของที่ดินก็ถือเป็นเจ้าของที่งอกด้วยอันนี้มันจะมี
โอเค
อีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันบ่อยสำหรับพี่น้องมุสลิมเราที่มีที่ดินเยอะ ก็คือเรื่องของทางจำเป็นอาจารย์คำว่าทางจำเป็นเนี่ย เขาบอกว่า มันมีสองลักษณะ ที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งนะครับมีที่แปลงอื่นเนี่ยล้อมรอบจนไม่มีทางออกไปถึงทางสาธารณะ
ที่ตาบอด
นั่นแหละแต่ภาษากฎหมายก็เรียกทางจำเป็น <coughs> คือมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งอยู่ตรงกลางที่ตาบอดแล้วมีที่อื่นเนี่ยล้อมรอบหมดเลยทำให้ไอ้ที่เนี้ยไปสู่ถนนสาธารณะไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่ที่ตาบอดเนี่ยเอาง่ายๆสามารถ
อืม อ่า รอบ
ฟ้องขอให้เปิดทางจำเป็นก็ได้
เนอะ
ส่วนจะตกลงกันคือฟ้องให้เปิดก็ได้แต่ว่าก็คุณก็ต้องเสียค่าเช่าทางค่าอะไรไป
อ๋อมันเหมือนหมู่บ้านไง
อะไรแบบนั้น
หมู่บ้านที่เขาขอทางออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องมาซื้อนั่นแหละแต่เราไม่ขายไม่ได้ใช่ไหมต้องขาย
ใช่ก็ต้องมาซื้อกันไป ใช่ใช่ใช่ก็คือพูดง่ายว่าถ้ามันจะไปสู่ถนนสาธารณะที่ใกล้ที่สุดอะ
อืม
หรือว่าคลองสาธารณะก็ได้คือสมัยก่อนมันยังมีฎีกาเป็นคลองอยู่
แต่นี้คลองใครจะออกกันล่ะกันนะ
ไม่มีใครออกแล้วคลองอย่างนี้ไปดูแถวบางบงบางบ่อดิผักตบบารนาเลยคลอง 16 16มันไม่ได้แล้ว
มีเขื่อนด้วย มีกีคนหนึ่งคือแกเหนื่อยอ่ะแกพายเจอเขื่อนแกต้องยกเรือข้ามเขื่อนไปแล้ว
ใช่นั่นแหละก็สามารถอย่างที่บอกก็สามารถที่จะ ฟ้องให้เปิดทางจำเป็นได้แล้วก็โอเคแหละจะตกลงกับเจ้าของว่าคุณก็คิดตังไปปีละเท่านั้นเท่านี้บาทอะไรก็ว่าไป
อืม แต่เขาว่าหมู่บ้านเวลาได้ทางเข้าเนี่ย
นะครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะรวยกันเลยนะ
แพงดิ
เพราะหมู่บ้านมันราคามันสูงใช่ไหมล่ะ
<coughs> ใช่ ราคาเป็น10 ล้านอ่ะ
แต่ว่าหมู่บ้านเขาฉลาดอยู่แล้วคือเขาไปซื้อที่ข้างในมันถูก
อืม
แต่ว่าไอ้คนไอ้พอตอนซื้อถูกมันไม่เป็นที่ตาบอดไงก็ซื้อถูกแต่มันจะมาเสียตังค์หนักก็คือไอ้ตอนซื้อทางเข้านี่แหละ
อืมอืมอืม อ่าใช่ ทางจำเป็นทางซื้อทางเข้านะครับ
แล้วสังเกตไหมหมู่บ้านใหญ่ๆทางเข้าอ่ะโอ้โห ใหญ่มากเลยสี่เลนถนน
10 ล้อสวนกันได้อ่ะ
ทางเข้าหมู่บ้านใหญ่ๆนะ
นะไอ้นี่คำว่าทางจำเป็นนะแล้วก็อีกทางจำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า เดิมอ่ะมันมีที่อยู่แปลงเดียว
ครับ
แล้วแบ่ง สมมติว่านึกสนามฟุตบอลอ่ะ มีที่อยู่10 ไร่สมมตินะหรือสนามฟุตบอลหนึ่งอ่ะแปลงหนึ่ง แล้วแบ่งอ่ะ แบ่งให้เจ้าของคนนู้นแบ่งให้เจ้าของพี่นู้นนู้นนู้นกลายเป็นไอ้คนที่แบ่งอ่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอ้คนที่อยู่ในที่นั้นอ่ะกลายเป็นไม่มีทางออกไอ้อย่างเงี้ยก็สามารถฟ้องให้เปิดทางได้
มันก็ต้องมีถนนไหมล่ะทนาย
คือมันก็สมัยเนี้ยมันน่าจะ คือสมัยเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านเนี่ยเขาน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ใช่มันต้องการเป็นถนนส่วนหนึ่ง
แต่ถ้า ตามต่างจังหวัดอ่ะผมก็ ยังมีปัญหาเนี้ยมาถามผมอยู่
เรื่องได้ที่ดินข้างในแล้วไม่มีทางออก
สมมติว่าเป็นที่ย้อไม่ได้แบ่งหรอกแต่เวลาแบ่งให้แล้วเนี่ย ไม่รู้อีท่าไหน
เอาง่ายๆเดี๋ยวไปแป้ง
ลูกคนหนึ่งมาอยู่ตรงกลาง แล้วออก ทางไม่ได้อะออกถนนไม่ได้
สร้างเต็มพื้นที่เลย
เพราะว่าไอ้พี่อะไรเงี้ยหมั่นไส้อะไม่ให้ออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็สร้างเต็มพื้นที่เลย
ก็เท่ากับว่าเห็นไหมเดิมเป็นที่ดินแปลงเดียวกันแต่เวลาย้อเสีย พี่น้องก็แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันไปอีท่าไม่รู้อีท่าไหนกลายเป็นว่าไอ้คนไม่รู้อ่ะ
อยู่ข้างใน
ไม่รู้คนหนึ่งอยู่ข้างในเดือดร้อน
ออกไม่ได้
เดินออกไม่ได้โอ้ไอ้บังไม่ให้ออก ไอ้บังให้ออกก็ให้เดินเบียดไหลสมมุติอ่ะ
สตัฟฟิรุลลอฮ์
แต่ตัวเองอ่ะมีรถต้องจอดรถไว้ที่หน้าปากซอยอ่ะเดินมาอีกแบบ
ข้างนอก
<coughs> เป็นแบบเป็นสิบเมตรหลายเมตรอ่ะ
คือยุคใหม่เนี่ยเขาก็จะกันที่ไว้ทำถนน
ยุคใหม่ครับการที่ไปทำถนนแต่ว่าในกรณีพี่น้องคุยกันได้
ใช่
แต่ถ้ากรณีพี่น้องคุยไม่ได้ก็กำลังจะบอกว่าที่แปลงใดแปลงหนึ่งถ้ามันเคยเป็นที่เดียวกันมาก่อนผืนเดียวกันมาก่อนแต่ถ้ามันถูกแบ่งเล็กแบ่งน้อยจนทำให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ย
ฟ้องได้ เดือดความเดือดร้อน
ได้รับความเดือดร้อนก็สามารถที่จะ
ฟ้อง
ฟ้องขอเปิดทางจำเป็นได้ในอันนี้เรื่องที่เราจะเจอในปัญหาที่ดินกันบ่อยอาจารย์
ครับผม อ่ะในนี้ในบทของ ศาสนบัญญัติเนี่ย มันมีอยู่บทหนึ่ง
มีไหมเกี่ยวกับที่ดิน
120บทอยู่120เจอพอดี
อะไรอ่ะ
ชื่อคำว่า
120อ๋อบทที่ 120
อะฮยานะครับบทที่ 120บอกว่าเรื่องของการทำให้ที่ดินเนี่ยมีชีวิต
ท่านเนี่ย
ทำแปลว่าทำนุบำรุงที่ดิน
อ๋อ
นี่เป็นเรื่องศาสนานะ คำว่าการทำให้ที่ดินเนี่ยจาก ที่ตายไปแล้วเนี่ยคำว่าที่ดินตายแปลว่าที่ดินที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรอาจารย์
อืมอืม
ทนายไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
อืม
มันแห้งแล้งไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
และคนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปและทำการเพาะปลูก
อืม
ทำให้มันเกิดประโยชน์เนี่ย
อืม
คนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่สร้างคุณประโยชน์
อ๋อ
คือในหลักการศาสนาเนี่ยที่ดินเป็นของอัลลอฮ์
อ่า
อัลลอฮ์ให้ที่ดินมาเพื่อให้เกิดประโยชน์
อืม
คุณจะใช้อาศัยอยู่คุณจะใช้เพาะปลูกทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยให้ที่ดินรกร้าง
อ่าอืม
อยู่งั้นน่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเกิดประโยชน์ไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เกิดประโยชน์ ถูกไหมดังนั้นตรงนี้ก็เป็นหลักการศาสนาคือว่าการจัดเตรียมที่ดินที่หมดสภาพ ไม่คือหมดสภาพเลยนะซึ่งไม่เคยมีการทำนุบำรุงมาก่อน และก็ทำให้เป็นที่เหมาะสมเป็นที่อาศัยเป็นที่พักให้เกิดประโยชน์และสามารถเพาะปลูกได้ นี่คือบทบัญญัติก่อน
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับกฎหมายพัฒนาที่ดิน
อืมเออจริง
ใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นฉบับแรกของโลก
ฉบับแรกของโลก
ฉบับแรกของโลกเลย
ศาสนาอิสลามได้เรียกร้องให้มีการทำนุบำรุงที่ดินศาสนาอิสลามได้ส่งเสริมให้สร้างความเจริญโดยให้มีการแพร่กระจายบนหน้าแผ่นดินและก็มีการทำนุบำรุงแผ่นดินเพื่อให้เกิดผลผลิตมากที่สุดเพียงพอต่อความต้องการ
อืม อืม
และเป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ ด้วยเหตุนี้จำเป็นแก่เจ้าของที่ดินจะต้องทำนุบำรุงใครมีที่ดินกันเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะมุสลิมเราเนี่ยนะ แล้วปล่อยให้ที่ดินมันรกร้างไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย
เออ อันนี้กำลังปฏิบัติตัวสวนทางกับที่ล้อบอก
สวนทางกับที่อัลลอฮ์บอกนะ มันไม่คงไม่ถึงขั้นบาปอะไรหรอก
อืม เออ
แต่มันก็คือเป็นการไม่รู้ถึงเนี่ยหมัดที่อัลลอฮ์ให้
เออไม่รู้ถึงเนี้ยมัดเลย
ไม่ขอบคุณเนี่ยหมัดที่อัลลอฮ์ให้
อืม
ยิ่งคนมีที่ดินเยอะๆเนี่ยคุณต้องดูแลจัดการคุณจะปลูกต้นไม้หรือจะทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
อืม
ก็ทำแต่ไม่ใช่ว่าล้อมรั้วทิ้งไว้เฉย
ให้ตำลึงขึ้นเล่น
ให้ตำลึงมันขึ้นให้หญ้ามันขึ้นให้มันเกิดประโยชน์
พูดถึงอาจารย์ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
ได้
<coughs> สมัยก่อนหน้าหมู่บ้านผม
อืม
แถวรามคำแหง มันจะเป็นที่ใครไม่รู้มันมาอยู่หน่อยนึง
อืมอืม
แล้วทีแรกอ่ะเราก็วิ่งออกกำลังกายกันแล้วเขตอ่ะใช่มันก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะ
อืม
อะไรกันเต็มไปหมดงูเงอไปอยู่แล้วมันก็มีอยู่ช่วงปีหนึ่งผู้อำนวยการเขตเขาก็มาทำเป็นแบบ
ครับ
ปลูกพวกดอกทานตะวัน
อืมอืม
แล้วก็พวกอะไรดอกสวยๆเลย
ไม้
อุ้ย
ก็เป็นเหมือนทำเป็นสวน
เหมือน เป็นสวนหย่อมเล็กๆอ่ะนะครับไม่ได้กว้างเลยประมาณที่ก็ไม่เยอะประมาณครึ่งสนามฟุตซอลอะไรประมาณนี้แต่เวลามันมีดอกทานตะวันอะไรมาแล้วมันแบบสวยอ่ะ
อืม
สวยปุ๊บอะไรเงี้ยนะเราก็มาถ่ายรูปเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวเราก็วิ่งไปถ่ายรูปไป พอวันดีคืนร้ายแสดงว่าเจ้าของคนเนี้ยอาจจะไม่เคยฟังที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ <laughs> ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกขอบคุณอัลเลาะห์อาจจะไม่ได้รู้เนื้อมาที่อัลเลาะห์ให้เขามาล้อมรั้ว
เหร
ถามว่าเขามีสิทธิ์ไหม
มี
มีเขตมีสิทธิ์ไหมเขตไม่มีสิทธิ์หรอกนึกออกไหมเขตไม่มีสิทธิ์หรอกเพราะมันเป็นที่เขา โอเคเขาก็มาล้อมรั้วไอ้ต้นไม้ก็ตายไป
อืม
ตายไปทุกวันนี้ก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นที่ทิ้งขยะอะไรอุจาดตาไปเลย
อืม
แต่ผมยังคิดเลยว่าทีแรกผมคิดว่าเขาล้อมรั้วแล้วจะขาย ผ่านมาน่าจะร่วมๆ10 ปีแล้วอะ
อาจจะขายก็แต่ขายไม่ได้ไง
แต่ถ้าว่าถ้าคนที่เป็นมุสลิมที่แบบเป็นมุมินนะแล้วฟังที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะถ้าเป็นผมนะ
อืม
ถ้าเรายังขายไม่ได้ ก็ให้เขาใช้ประโยชน์ไปก่อน
อืม
มันเป็นความสุขของเพื่อนมนุษย์อ่ะ
ได้เห็นนะ
อุ้ยมาชอล้อดอกทานตะวัน
อืม
เอ้ยดอกไอ้นั่นดอกไอ้นี่ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะเราไม่ยอมทำบุญตรงนี้อ่ะ
อืม เออ
เชิญอาจารย์ต่อครับ
นบีบอกเอาไว้นะว่ามันอะฮยาอัรดอนไมตะตันนะไมตัน
อืม
ไมตะตันถูกต้องละใครที่ฟื้นฟูที่ดินที่หมดสภาพแล้ว
อืม
เป็นที่รกร้างไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ให้ดีขึ้น
อืมอืมอืม
นบีบอกฟาฮิยะลาฮูมันก็จะเป็นของเขา
ผลบุญ
หมายถึงที่ดินนั้นเลย
อ๋อเหรอ
แต่นี่คือ
ใน
สมัยก่อนต้องเข้า
ยุคนั้นในยุคนั้น
คุณต้องเข้าใจก่อนมันก็จะเหมือนยุคสมัยรุ่นโตกีโตวังเราถังอ่ะ
ริมคลองแสนแสบอ่ะเป็นป่ากันอะไรกัน
ไอที่ถังกันเนี่ยเป็นป่าไม่มีอะไรหรอก
แล้วหลวงเขาก็ใช้มาตรานี้แหละใช้มาตรานี้แหละ
ใช้มาตรานี้แหละ คือสมมติเราไปที่ที่หนึ่งที่มันยังไม่มีใครครอบครองเลย
มีมีดอยู่อันนึง
มีมีดอยู่อันหนึ่ง
พระอันนึง
ถางไปพอถางเสร็จแล้วก็ปลูกถางเสร็จปลูกถางเสร็จปลูก
ได้เท่าไหร่เอาไป
ตามหะดีษบทนี้เลย
นี่กฎหมายที่ดินในยุคต้นรัตนโกสินทร์เอามาจากหะดีษบทนี้
โอ้ที่เคมเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไงว่า กฎหมายเนี่ยแทบจะ 99% มาจากหลักการศาสนาหมด
ก็ถ้าคุณไม่ถางสมมติคุณอยู่สมมติถางได้ประมาณสักแปลงหนึ่งแล้วคุณปลูกบ้านอยู่นั่นน่ะก็ยังไม่เป็นของก็เป็นแค่นั้น
ก็บ้าน
แต่ถ้าว่าเฮ้ยคุณขยันว่ะ เดี๋ยวคุณถางแล้วคุณปลูกเพาะปลูกไปเรื่อยถางเพาะปลูกทำฟาร์มทำอะไรพอถึงเวลาที่มีการจัดสรรที่ดินของรัฐเนี่ยรัฐก็จะบอกอ๋อเนี่ยแหละของคุณ เพราะคุณดูแลทำนุบำรุง
อำแดงแจ็ค เฮ้ยอำแดงไม่รู้อำแดงมันผู้หญิงนี่หว่า
ขยันไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไร
ขยันปะล่ะ
ขยันก็ถ่าย
แต่ต้องแสดงว่ารุ่นโตกีโตวังเราที่เขา เอาเขาเรียกอะไรนะถูกอพยพมาหรืออะไรมาเนี่ยนะครับเขาก็จะมาใช้วิธีการ
ถูกเอาง่ายแหละต้นตระกูลเราที่เป็นมาลายูที่ถูกกวาดต้อนมาต้นรัตนโกสินทร์
ที่มาตอนสมัยนู้นนั่นแหละเขาก็มาถางเอา
ก็มาถาง อย่างต้นตระกูลอาจารย์ก็ถางแถวบ้านป่า
ของผมแถวบ้านป่าถางเยอะ
ถางเยอะ แต่ทุกวันของผมนี่
เท่าไหร่
แถวล้อแหล
ต้นไม้เยอะไหม
น่าจะถางเยอะหยังหยังกี่หยังกี่หยังกี่หยังอะไรผมน่าจะถางเยอะแต่ตอนหลัง
เหรอ
ขายกันหมดเหลืออยู่หน่อย
ตอนนี้ไม่ถางแล้วขาย
แต่ก็อัลฮัมดุลิลละก็ยังมีที่อยู่
ปรากฏว่าอุรวะได้กล่าวว่าแท้จริงแผ่นดินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ก็เอาจริงๆพวกเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนั่นหรอกเป็นเพียงแค่ทำหน้าที่เจ้าของชั่วคราว
อัลลอฮ์ให้ ดูแลที่ดิน
ดูแลที่ดิน
เจ้าของจริงคืออัลลอฮ์เพราะเราเป็นคนสร้างแผ่นดินขึ้นมานะอย่าลืมนะ
ใช่ก็ ใช่ มันไม่ใช่เราทำนะ
ไม่ใช่นะ
และอันที่สองเนี่ยด้วยเป็นอะไรนะเป็นสัจธรรมเลยก็คือว่าเมื่อตายปั๊บกรรมสิทธิ์ที่ดินก็จะถูก เปลี่ยน
ก็เป็นของลูกเป็นของภรรยาไปอะไรก็ว่าไป
เป็นของลูก คุณจะมี100 ไร่นะคุณตายเมื่อไหร่ไอ้100 ไร่นั้นก็จะกลายเป็นมรดก
ก็เหลือแค่ในหลุม
ก็อยู่ในหลุมมัน
ที่ไม่เท่าไหร่ที่น้อยที่น้อย
ใช่มันไม่ได้ตามเราไปในกูโบนะที่ดินของเราที่แท้จริงก็คืออยู่ในกูโบตรงนั้นแหละที่ฝังเรานั่นแหละ
อืม อืม
นั่นแหละที่ของเรา
เออใช่ ไอ้นั่นน่ะที่ดินที่แท้จริงแล้วไม่ใช่มีโฉนดเป็นชื่อเราด้วยนะ
ไม่มีเป็นที่บากับ
ชื่อมัสยิดที่มัสยิดเออ
เป็นที่บากับนะแล้วก็ได้ไม่เยอะได้ประมาณพอดีตัว
พอดีตัวหน่อยเดียว
ครับผมเนี่ยทนายจะไปสั่งไม่ได้นะ
ผมก็อาจจะแคบหน่อย
ฉันเนี่ยคนมีตังค์เวลาขุดนะเอาสักประมาณสัก2 ไร่
อาจารย์อับดุลลาตีฟนี่เป็นโต๊ะครู แล้วก็ตัวใหญ่
ผมสอนหนังสือเยอะนะ
เอาสัก 4 ไร่
ใครจะขุดอ่ะ
แล้วก็ปลูกเอาแบ็คโฮสิ
เอาเลยโค
แบ็คโฮสิคนระดับโต๊ะครูคนก็อยากจะมาร่วมด้วยอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ได้พอดีหลุม
ใช่ป่ะต้องพอดีหลุมใช่ไหม
ใช่พอดี
อาจารย์ลาตีฟนี่ต้องปลูกไอ้ต้นทานตะวันล้อมรอบ
อ๋อไม่ต้องหรอก เก็บไว้ปลูกที่บ้านเถอะ
โอเค
นะคราวนี้อุรวะบอกนะว่าที่ดินที่เป็นชื่อเราเนี่ยที่ลงชื่อกันไว้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ของเราหรอก
อืม
เป็นแค่ทำหน้าที่ดูแลแค่ชั่วคราวนะครับเป็นเหมือนคนที่ได้รับทำหน้าที่ดูแล นะคราวนี้ <coughs> กรรมสิทธิ์ที่แท้จริงก็คือเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่เป็นบ่าวก็เป็นบ่าวของอัลลอฮฺดังนั้นผู้ใดที่ทำการทำนุบำรุงพื้นดินให้เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นของเขา เรื่องตรงนี้เนี่ยก็ได้มาถึง นะมาถึงเราเนี่ยจากท่านนบีนะครับเพราะนบีก็ได้บอกเอาไว้อุรวะก็เลยอธิบายต่ออีกอันนึงเนี่ย อีกหะดีษหนึ่งบอกว่ามันอะฮยาอัรดอนไมตะตันผู้ใดที่ทำนุบำรุงจากที่ดินที่สิ้นสภาพไปแล้วเนี่ยให้มันดีขึ้นมีชีวิตชีวาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยฟะละฮูฟีฮาอัจรุนเขาได้รับพลานิสงส์ได้ผลบุญในการ ตรงนี้ด้วยในการทำกระทำครั้งนี้ด้วย
อื
ได้บุญนะ
มได้บุญด้วยนะ
ได้ผลบุญด้วยวามาอากาลาฮูนะอาวาฟีและสิ่งใดหรือ สิงสารสัตว์ที่ไหนที่มันเข้ามากิน
ใช้ประโยชน์
มาใช้ประโยชน์คนเดินผ่านเดินมาไม่ได้มาร่มได้มาพักหลบร้อน
หรือว่าอย่างที่ผมบอกมาถ่ายรูปคู่กับดอกไม้ในที่ดินเราอะไรเงี้ยนะ
ได้มาถ่ายรูป มองแล้วมันสดชื่นคนนี้เขาทุกข์ใจมาเขามานั่งใน
เออ
สวนที่เราทำมาไว้
มองต้นไม้ดอกไม้
ใช่
โอ้นี่ได้บุญนะ
นะ อันนี้ได้บุญ
โอ้ได้บุญแบบไม่รู้ตัวเลยเนาะ
ไม่รู้ตัวเลยนะ
ไม่รู้ตัวนะ
และ ถ้าเกิด สัตว์เนี่ยมานกมาเอามากิน อะไรนะอาหารที่อยู่ในสวนเราเนี่ยที่เราทำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์
อืมโอ้ได้ผลบุญเทียบเท่าโซดากอเลยนะ
เป็นซอดาเกาะห์ด้วย ใช่เป็นซอดาเกาะห์ด้วยอย่างบางคนเนี่ยปลูกกล้วยเอาไว้ปลูกผลไม้เอาไว้แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบมาทำสวนจริงๆหรอก
โอ้ ไม่ได้เก็บกินไปขาย
ไม่ได้ขายหรอกแต่ก็ปลูกเอาไว้ใครมาก็แจก
กระร่งกระรอก
กระรอกมาเอาก็เอาไป
อืม
ประมาณนี้หรือปลูกไว้ขายก็แหละแต่กระรอกมันมาล่ะ
ก็ให้มันกินไป
ก็ให้มันกินไปมันคง
โต๊ะผมเนี่ย ปลูกต้นตะขบกับมะเฟืองไว้ในบ้าน คือเขาบอกว่าปลูกเอาไว้กินนั่นแหละแต่ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกคนกินเป็นกระรอกโต๊ะก็บอกว่าให้นกให้หนูเขาแบบคนแก่นะ
ถ้าก็รอกกิน นี่เขาตามหะดีษนี้ไง
ก็ให้นกให้หนูมันกินไป
เนี่ยหะดีษนี้หมดเลยเขาก็ได้บุญไปเรื่อยๆ
เออ ใช่
ไอ้คนปลูกก็ได้บุญแต่ลูกหลานชอบไปตัด
แต่ผมก็ตัด เพราะว่าหลังๆลมมันเยอะ
เหรอเหรอ
ต้องตัดมะเฟืองกิ่งมันเปาะก็ต้องตัดเดี๋ยวมันก็งอกใหม่
เหรอ ไม่อยากให้โต๊ะได้บุญเหรอ
ไม่ใช่มันด้วยกับความปลอดภัยของในบ้านเพราะว่ามันติดบ้าน
อ๋อโอเค โอเคนี่มีเหตุผล
แต่โต๊ะเขาปลูกอย่างเงี้ยก็ปลูกให้นกให้หนูมันกินไป
งั้นทำบุญให้โต๊ะด้วย <laughs> ไปตัดเขาเลย
แต่โต๊ะยังอยู่โต๊ะยังอยู่โต๊ะยังอยู่ยังอยู่
อ๋อให้โต๊ะอยู่โอเค นะเดี๋ยวยังมีอีกหะดีษประมาณ 2-3 บทแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปต่อช่วง 3
เข้าช่วงที่ 3นะครับ
นะครับเดี๋ยวมาพักสักครู่ครับ
له الملك وله الحمد يحيي ويميت.